ปัญหาส่วนใหญ่ครับผมที่พบในขั้นตอนงานก่อฉาบ นั่นคือรอยแตกร้าวและผนังที่ไม่เรียบเนียน ส่วนใหญ่ครับมักเกิดจากการเตรียมการที่ไม่พร้อมหรือปัจจัยอื่นๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการส่องก่อนสร้าง รายการที่จะพาทุกคนไปส่องในขั้นตอนการก่อสร้าง ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปชมอีกหนึ่งขั้นตอนกันเลยครับ และด้านหน้าของผมนี่ครับผมเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังครับผมของ Landy Home ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการที่ก่ออิฐเรียบร้อยแล้ว 100% และกำลังอยู่ในขั้นตอนของงานก่อฉาบนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ครับหนึ่งจะพาทุกท่านเนี่ยไปส่องในขั้นตอนงานฉาบนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปตามดูขั้นตอนนี้กันเลยครับ สำหรับแบบบ้านหลังนี้ครับผมมีชื่อว่าแบบบ้านแพงนิงตันเอสครับ โดยลูกค้าเนี่ยได้มีการปรับฟังก์ชันของแบบบ้านและขนาดของตัวบ้านเล็กน้อย เพื่อให้เหมาะกับขนาดที่ดินของลูกค้า โดยจุดเด่นของบ้านหลังนี้ครับคือบริเวณซุ้มประตูทางเข้าที่เป็นตัวโค้งทำให้บ้านดูมีความหรูหราและมีความโอโถงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับผมแน่นอนว่าเราจะมาส่องในขั้นตอนการก่อสร้างทั้งที เราต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการก่อสร้าง นั่นก็คือพี่เพชรครับผมเย
ครับ
้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวให้พี่เพชรแนะนำตัวให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักกันอีกสักหนึ่งรอบครับผม
สวัสดีครับ ครับผมพัชระครับ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ เป็นวิศวกรดูแลบ้านคุณธนาเวศหลังนี้ครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ครับหนึ่งขออนุญาตสอบถามว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนอะไรกันบ้างแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนงานฉาบครับ ด้านหลังเรางานฉาบเพราะว่าเพิ่งงานก่ออิฐเพิ่งเสร็จไปแล้วก็ตอนนี้เสียมตะแกรงกรงไก่เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นงานฉาบแล้ว
ใช่ครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยหนึ่งแล้วก็พี่เพชรครับผมจะพาไปดูขั้นตอนงานฉาบ
ครับ ครับ
ว่ามีความพิถีพิถันยังไง แล้วทางวิศวกรเนี่ยจะมาตรวจสอบในเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เบื้องต้นครับผมหนึ่งต้องขอสอบถามพี่เพชรอย่างนี้ครับว่าในส่วนของขั้นตอนงานฉาบเนี่ยทางวิศวกรของ Landy Home ครับผมเขาจะเข้ามาตรวจสอบในเรื่องอะไรบ้างก่อนที่เราจะลงมือการฉาบผนังของตัวบ้านครับ
ครับเราก็ ตรวจสอบความแข็งแรงของผนังงานก่ออิฐทั้งหมดเลยทั้งงานแผงตันหรือไม่ก็เป็นแผงที่
ครับ
เป็นแผงหน้าต่างแผงประตูแล้วก็ตรวจสอบว่า ร่องของอิฐแต่ละจุดนะครับยังมีเห็นช่องแสงอยู่หรือเปล่า
ครับผม
ถ้ามันยังมีอยู่เราก็จะเนี่ยครับถ้าสิ่งที่เราเห็นเหมือนปูนป้ายเนี่ย
ก็คือมาปิดช่องรูแสงต่างๆครับผมแล้วอย่างตัวนี้ครับคืออะไรเอ่ย
ก็จะมาอุดปูนใช่ครับ อันนี้คือตะแกรงกรงไก่ ปิดระหว่างผิวรอยต่อของวัสดุ2ชนิด
ครับ
อย่างเช่นตัวตรงกลางเนี่ยถ้าในงานก่ออิฐเราพูดกันไปแล้วว่ามันเป็นเสาเอ็น
ครับผม
เป็นเอ็นทับหลังอันเนี้ยก็มีปิดระหว่างตัวอิฐกับเอ็นทับหลัง
อืม
ปิดอย่างน้อยทับกันมาให้มีขนาด คุมวัสดุผิวอื่นเนี่ยอีกสักประมาณ10 เซน
อ๋อก็คือตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องของความแข็งแรงในช่วง
ก็เสริมความแข็งแรง ใช่ครับ
เราฉาบใช่ไหมแล้วตัวนี้มาช่วยลดความรอยร้าวรอยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับยึดเกาะ ช่วยครับเพราะว่าผิววัสดุของสองแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันรอยร้าวมันอาจจะเกิดขึ้นตรงบริเวณนี้แหละ
อ๋อ
ครับ
อืมแล้วมีส่วนไหนอีกไหมครับที่เราจะต้องคำนึงว่าก่อนที่จะลงมือฉาบที่เราเข้ามาควบคุม ในเรื่องของงานฉาบ
ด้านหลังคุณหนึ่งเลยก็คือ งานรอยท่อกรีด
ครับผม
ฝั่งท่อไฟท่อน้ำ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องมีตะแกรงกรงไก่ปิดไว้ด้วย
อ๋อก็คือช่วยเหมือนกันตัวนี้ว้าวซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมีให้ทางพี่ช่างเขาสาธิตขั้นตอนงานฉาบให้กับคุณลูกค้าได้ชมใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการฉาบกันเลยแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
ว่ามีการเตรียมตัวยังไงเมื่อเรามีการติดตั้งตรวจสอบผนังเรียบร้อยแล้วสู่ขั้นตอนการฉาบจะมีกระบวนการยังไงบ้างเดี๋ยวพี่เพชรพาไปดูใช่ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับเชิญเลยครับ
โอเคครับผม
ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอน ฉีดพรมน้ำนะครับก่อนงานฉาบเพื่อให้ ปูนฉาบเนี่ยกับอิฐเนี่ยอิฐจะได้ไม่ดูดปูนมากเกินไปไม่ดูดน้ำมากเกินไปก็จะทำให้ผนังที่เราฉาบเนี่ยแตกร้าวได้ถ้าเราไม่มีการบ่มไว้ก่อน
อ๋อ ครับผม อันนี้คือเราต้องฉีด ครอบคลุมพื้นที่ที่เราจะฉาบทั้งหมดเลยในรอบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็แถมว่าตอนนี้เราทำไปแล้วเนี่ยฉาบเสร็จเราก็ยังต้องบ่มอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อไม่งั้นน่ะน้ำเราไม่รู้หรอกสภาพอากาศเป็นยังไงน้ำมันอาจจะระเหิดหายไปไวก็จะทำให้รอยฉาบของเราเนี่ยผนังสวยๆเนี่ยอาจจะมีรอยแตกร้าวได้อีก
อืมครับ อืม
ครับอันนี้ก็คือขั้นตอนงานขึ้นปูนฉาบแล้วนะครับ ก็เป็นปูนผสมโม่ เป็นปูนฉาบสำเร็จผสมโม่มา
ครับ
ครับแล้วก็เราขึ้นปูนฉาบก็ตะแกรงกรงไก่ที่เราพูดกันไว้เนี่ยว่าเป็น ส่วนของงานไฟหรือว่างานเสาเอ็นที่เราต้องปิดทับเนี่ยปูนฉาบตัวนี้ก็จะปิดทับขึ้นไปเลย
ครับ อ๋อ แล้วอย่างนี้งานฉาบเราต้องฉาบให้หนาอยู่ที่ประมาณกี่เซนครับพี่เพชร
เต็มที่นะครับไม่เกิน2 เซน
อืม
ก็จะมีตามปุ่มที่ช่างทำไว้
ครับ
บ้านหลังนี้ใช้ตะปูตอกไว้เป็นระดับไว้ให้
อ่า
ว่าจะฉาบไม่เกินตะปู2 เซนประมาณขนาดนี้
ครับผม
ครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่าถ้ามีการฉาบที่หนาจนเกินไปเนี่ยมันก็จะ เกิดปัญหาภายหลังถูกไหมครับ
แน่นอนครับ
อืม
ปัญหางานปูนฉาบที่มากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ผนังร้าวผนังร่อนแตกลายงาได้ เร็วด้วย
อืม
ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูช่างเราทำการฉาบผนังบ้านหลังนี้กันเลยครับ
ครับ
นอกจากที่ช่างของเราเนี่ยครับผมจะพิถีพิถันในกระบวนการขั้นตอนการก่อสร้างแล้วครับผมทาง Landy Home ของเราเนี่ยก็ยังจะมีวิศวกรครับผมที่จะคอยมาเข้าตรวจสอบใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ว่างานต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่ทางมาตรฐานบริษัทกำหนดหรือไม่เรียกว่าตรวจสอบแทนลูกค้า
ครับ
ลูกค้าสามารถอุ่นใจได้เลยว่าเรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจสอบให้กับเรานั่นเองครับผมไม่ทราบว่าหนึ่งขอสอบถามครับว่าในเรื่องของงานฉาบเนี่ยครับทางวิศวกรจะต้องเข้ามาตรวจสอบในเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับอย่างเช่นงานฉาบที่เราดูอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นแผงตัน1แผง
ครับ
ถ้าแผงนี้เวลาผมตรวจสอบผมก็จะดู พื้นผิวก่อน พื้นผิวเนี่ยตอนนี้เราขัดหยาบธรรมดาลงฟองเขาเรียกว่าลงฟองธรรมดาแล้วกัน
อืม ครับ ครับผม
ผิวเป็นยังไงผิวเรียบไม่เรียบ
ครับ
เราลูบด้วยมือเปล่าก่อน อาจจะยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันได้คุณภาพจริงหรือเปล่าแค่เราสัมผัสเราก็จะมีวัสดุ
ครับ
ไม้ฉาบนะครับจับมาแล้วเราก็ลองลูบดู แล้วเราก็จะดูว่าช่องแสงมีหรือเปล่า
ครับ
ว่าผนังเนี่ยมันเรียบจริงไหมเราก็จะดูลองลูดไปทั่วๆเรื่อยๆประมาณนี้ครับแล้วก็ไป
ครับผม
ดูว่ามีช่องแสงจริงหรือเปล่า ถ้ามีช่องแสงอยู่แสดงว่าผนังนี้ยังไม่ได้เรียบไม่เรียบเท่าที่ควร
อืม ครับผม ก็คือไม่ได้ผ่านมาตรฐานตามที่กำหนดที่ควร
ใช่ครับยังไม่ผ่านเราก็ต้องให้ช่างแก้ไขก่อน แต่ถ้ามีช่องแสงอยู่แต่นิดหน่อยมากเลย สุดท้ายแล้วงานบ้านแลนดี้ครับไม่ได้จบงานอยู่ที่แค่งานฉาบปูน
ครับผม
จะเป็นมีงานฉาบที่เขาเรียกอีกแบบหนึ่งคือ skim ให้ลูกค้าด้วย
อา
ทั้งภายนอกภายในไอ้งาน skim เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า skim ผิวบาง
ครับ
มันก็จะช่วยเรื่อง ช่องแสงร่องที่ไม่เรียบบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นหลักมิลนะครับ
นิดๆหน่อยๆก็คือลูกค้าสามารถอุ่นใจได้มากเลยว่าเรามีการตรวจสอบในกระบวนการทุกขั้นตอนอย่างแน่นอน
ไม่ใช่หลักเซน ให้จบงานได้ ใช่ครับ ก็เป็นการตรวจสอบว่าผนังเนี่ยเรียบหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมเนี่ยทาบ เราก็ลูดเอาตามผนัง มองดูช่องแสง ขึ้นลง ก็อย่างเช่นตัวเนี้ย ผนังผืนเนี้ยไม่ได้ล้มดิ่ง เราก็จะใช้ระดับไม้ระดับนะครับ จับ แล้วก็จะมีตาน้ำ บอกไว้อยู่ มันจะอยู่ในร่องศูนย์กลางของมัน อย่างเงี้ยถือว่าผนังเนี้ยผ่าน ไม่ล้มดิ่งครับ
ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับหนึ่งแล้วก็พี่เพชรเนี่ยก็ได้ไปเดินตรวจสอบแล้วก็ไปดู checklist เนาะในกระบวนการขั้นตอนงานฉาบว่าทาง Landy Home ของเราครับมีการตรวจสอบให้ได้มาตรฐานอย่างไร แล้วก็มีความละเอียดพิถีพิถันอย่างไรนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยครับผมที่ให้เกียรติครับผมพาหนึ่งไปส่องในขั้นตอนการก่อสร้างนะครับผมสำหรับใน
ครับ
EP หน้าครับผมเราจะไปส่องในที่ขั้นตอนไหนสามารถติดตามได้ในช่องทางที่ขึ้นโชว์อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับคงหมดหน้าที่ของหนึ่งแล้วก็พี่เพชรแล้วนะครับอย่าลืมครับผมสร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home ขอบคุณและสวัสดีคร
ครัับ
บ